สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับผมเป็นตัวละครที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นตัวละครที่แบบว่าอ่าเป็นการกลับมาของลูกอมดาวเนาะแล้วก็รู้สึกจะเป็นการอัปเดตมาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการบอกอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการแบบว่าขอบ่นก่อนนะครับผมคือ ตอนอีเวนท์ที่แล้วเป็นอีเวนต์จี้ข้างล่างนะผมซึ่งอีเวนต์จี้ข้างล่างเนี่ย มันอะจะได้ปิดเว้นแล้วคือผมอาจจะปิดเว้นแล้วคือผมได้ S ของไอเลมอนอะเออไอตัวคัดเลมอนอะสามอันเลมอนพุดดิ้งอะได้มาสามอันแล้วแล้วผมมี A บวกอีกอันนึงสรุปคือผมสุ่มไปผมไม่ได้อะไรมาเลยนะครับผมเดี๋ยวหาว่าโกหกเดี๋ยวพาไปให้ดูอยู่ในช่องของจี้และอยู่อื่นๆ เนี่ยพุดดิ้งทั้งสามอันเนี่ยผมมีพุดดิ้งอยู่สามอันแล้วก็ปรากฏปรากฏว่า A บวกอีกอันนึงเนี่ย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  แล้วคือผมขาดอันเดียวเองอะ แล้วไม่ไม่ให้อะเออแล้วผมแบบว่าโอ้โหมันจะทำร้ายกูขนาดนี้คือแบบ เจ็บมากก็คือแบบเจ็บโคตรเลยเจ็บเชี่ยแบบโอ้โหทำร้ายแบบทำร้ายกันลงคอเลยกันนะครับผมก็โอเคผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วมาก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ลูกอมดาวนะผมปรับปรุงร้านค้าลูกอมดาวใหม่แพ็กเก้าสุดคุ้มนะครับผมก็จะมีอัญมณีมีดาร์คซิดมีวันอินทานมีก็มีดาร์คเรนมีโดนซังโลมีโดนพิทักษ์วิตอเรียก็แกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายซึ่งถามว่า ผมดู มาหมดแล้วถามว่ามันดีไหมมันก็แบบว่าที่ดีสุดก็คือมีดาร์คซิดอะอ่ะดาร์คซิดอะยอมรับว่าดีสุดนะครับผมโอเคก็จะผมจะขอทำการไล่เรียงแต่ไปทีละขั้นนะครับผมก็จะมีสาม เอ่อบวกแปด สามอ่ะอัญมณีบวกแปดอัญมณีบวกหกนะครับผมก็ลูกอมดาวก็ถือว่าแพงสม แพงโคตรๆเลยนะครับผมดาร์คซิดแปดหมื่นนาโอมิเจ็ดหมื่นดาร์คเรนห้าหมื่นห้าโดนซังเล่าหกหมื่นโดนพิทักษ์วิตอรี่ห้าหมื่นแล้วก็แกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายอีกห้าหมื่นอืม แล้วก็จะมีการตัวละครจะมีเดวิดซีแล้วก็ ดาร์ปริชุดแกะโกลเด้นรีมัสแล้วก็แชมเปี้ยนมิโนวานะครับผมส่วนจี้ข้างล่างก็จะมีหมีทำลายเต๋าปืนฟองสบู่หมีแกนแม่เหล็กคิตตันแล้วก็สมุดบัญชีแลกเปลี่ยนซึ่งอันที่ผมต้องการคืออิชินี้ครับผมสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนผมพูดเลยว่าเป็นชิ้นที่ถือว่าผมอยากได้มากๆเลยนะครับผมโอเคมันถือว่าโกงอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่โกงนะครับผมโอเคต่อไปแสงกิตติยศของลูกอมดาวก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมแต่ว่ามีแสงพิเศษมาด้วยเนาะ เอาละเดี๋ยวเราทำการไปดูกันนะครับผมว่าแสงพิเศษมีอะไรบ้างกันเลยนะครับผมโอเคแสงพิเศษใน ร้านค้าลูกอมดาวความสามารถเสริมเอ่ออยู่ไหนเนี่ยอืมอยู่นี่เนาะอีเวนต์นี่กูต้องมานั่งไล่ ตั้งแต่ไอ อยู่ล่างสุดเลยอ่ะเนี่ยขอโทษ อะไรคือสไลด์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 อย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> สไลด์หาอย่างเดียวเลย โอเค น่าจะเจอแล้วครับผม นี่ครับผมแสงลูกอมดาวเกตยศมีทั้งหมด สิบสอง ประเภทด้วยกัน โดยอันแรกก็คือมียกเลิก skill ของฝ่ายตรงข้าม อันที่สองกักขังฟองสบู่ อันที่สาม double สี่ออกเกาะห้าสร้าง landmark หกสร้างหลุมดำเฮียแต่ละอย่างเฮียทั้งนั้นเลยนะครับผม โอเค ก็ดูรวมๆแล้ววิธีการหาก็มาจากไอ้เนี่ยเนี่ยหาในเนี้ยเอานะครับผม แล้วตอนนี้คือเพชรผมบอแบแล้วด้วยไง มันไม่มีอะไรกินแล้วนะครับผม แล้วก็อ่ารู้สึกจะมีอันใหม่ด้วยเนาะผมเปิดเปิดแพ็กเกจสิบสี่วันเพื่อปบดาร์กไลออนกับอุปกรณ์เขียนแบบซูเปอร์ไดเมนชั่นนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมว่ามันหมดแล้วอะดูสภาพคือมันไม่มีอะไรรีวิวแล้วนะครับผม ตั้งแต่ กิจกรรมงานเล่น กิจกรรมตัวละคร แล้วก็ไปด้วยไอ้พวกรีวิวแพ็คแต่ละขั้นเนาะ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปนะครับผม ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดตามให้กันด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย